สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเหรียญสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยแบบหายากเลขหนึ่งหางยาวนะครับ ยาวตรงไหนนะครับ ตรงนี้มีเส้นบรรทัดนะครับ เห็นไหมครับ ตรงหางตรงนี้นะครับ มันยาวลงมาเลย นะครับ เลยขอบหัวผมนะครับ เลยขอบเลขศูนย์ลงมา นี่แหละครับ เป็น เหรียญ นะสิบสตางค์หางยาวนะครับ ซึ่งก็จะมีราคา นะสูง นะกว่าเหรียญ หางปกตินะซึ่งมันจะอยู่แค่นะ นะหางข้างล่างเนี่ยจะเท่ากับ เลขศูนย์พอดี มันจะไม่ยาวเลยลงมาข้างล่าง ตัวนั้นถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับ เหรียญปกติ นะ เพราะฉะนั้น นะ เหรียญสิบสตางค์นี้นะครับ นะก็จะมีจุดสังเกตก็คือเลขหนึ่งเนี่ยหางยาว นะครับนะก็จะเป็นเหรียญที่มี ราคาสูงนะเป็นเหรียญ สิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย ซึ่งถ้านับถึงวันนี้ก็ นะหกสิบปีละนะหกสิบปี นะ แต่ถ้าอยากจะรู้ว่า ราคาเขาอัปเดตกันที่เท่าไหร่ก็ลองเข้าไปในเว็บดูกันนะครับแต่นี้มองถึงว่าเหรียญตัวนี้นะครับเป็นเหรียญทองเหลืองนะครับนะ สีทองที่มีความสวยงาม นะครับนะถ้าใครมีก็เก็บสะสมไว้นะครับ หรือนะเขาเรียกว่าก็เหมือนกับการสะสม นะของมีค่าอื่นๆนะครับนะ ด้านหน้าก็เป็นพระบรมฉายา สาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช นะ ด้านนี้นะมีอักษรภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นะ อันนี้ก็รัชกาลที่เก้าส่วนด้านหลัง นะก็มี นะ ตราแผ่นดินนะครับนะราคาสิบสตางค์อยู่ด้านนี้นะด้านบนก็รัฐบาลไทย นะ ด้านนี้ก็ นะครับนะมีคำว่าสตางค์นะครับสตางค์อยู่ นะส่วนด้านล่างก็เป็นพศสองพันห้าร้อย นะครับพศสองพันห้าร้อย นะก็เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับถ้าใครมีสะสมก็ โอเคก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ นะก็จะได้ทราบว่ามันมีเหรียญสิบสตางค์อยู่นะครับขอบ